กาดำนี่ไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับนี่ โลอยู่อะครับ บ่ แสดงว่ามันมีปลาอยู่เนาะ ได้หลายอยู่ครับ เป็นโล 2-3 โลอยู่มื้อนี้
ประมาณโล 2 โลนี่แหละ อ๋อ โล 2 โลนี่แหละครับ
เข้าท่าอยู่ พอได้กิน ฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งพุ้นมานำกันบ่
บ่ คนละเจ้า ผมตกไปอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
มาจากบ้านไหนครับนี่
อันนี้ก็
ในเมืองบ่
ผมก็มาจากนครแหละครับ
ในเมืองบ่
แม่นครับ
อ๋อ
ผมก็ได้อันแฟนอยู่นี่
รับแขกนะแม่นี่ จอบเบิ่งอยู่นี่ โอ้ ชุดคันเบ็ด เป็นแสนหมดแล้วนั่น นี่ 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 เอาละ นี่ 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 ดึง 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 มีตัวอยู่
ตัวน้อย
กับบ่น้อยเด้
ส่ำนี่แหละครับ
ว้า ส่ำนี้ก็ไซส์ใหญ่เลยเนาะ มาแล้วนับหนึ่งรับแขก <laughs> ตัวแรกอะนี่ เพิ่งลงเหรอ
ลงนานแล้ว
อ๋อ ชมผลงานนะแม่ เอานี่ ผลงานวันนี้ โธ่โธ่ หั่นกะโตใหญ่อยู่ดิ ปลาเลยครับตัวนี้
ปลานกเขา
ตัวใหญ่นี่นกเขา
ครับ นี่เรียกปลานกเขา นี่ครับ
โอ้ ไซส์โลอยู่เด้นี่
ครับ
เยี่ยม สุดยอด เอา อันนี้นั่งแต่เช้าเลยครับ
แต่ 9 โมง
9 โมง
มาถึงนี่ก็พอดีประกอบเบ็ดอันอย่างแล้วก็
ช่วงที่มันกินเนี่ยครับ เป็นช่วงเช้ากับบ่ายบ่
ช่วงเช้า ช่วงเช้ากินดีครับ
เหยื่อนี่ใช้ยี่ห้ออะไรครับ
ก็สามสี่อย่างนะ
อ๋อ
สามอย่างสี่อย่างนะครับผมก็ใช้ สามอย่างสี่อย่าง
มื้อนี้เป็นแนวทรงแดดๆ เนาะ
แดดนี่
โอ้ บัดไซส์บิ๊กๆ กินมาเอาขึ้นเลย บัดนี้แก่เข้าฝั่งหมดแล้วเนาะ
แม่นครับ
บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ฝั่งพุ้นเนี่ยครับ เพิ่นก็เข้าอยู่ ฝั่งนั้น
บ่รู้
ไม่ได้คุยกันเลย <laughs> ครับผม เอามันมัน โอ้ มันก็ตัวใหญ่อยู่ ก็นึกว่าได้ตัว 2-3 นิ้วนี่ <laughs>